ก่อนที่นักเรียนจะเข้าเรียนนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด เพื่อจะได้แจ้งเตือนให้นักเรียนเข้าสู่การเรียนวิชาศิลปะกับครูกุ๊กอาร์ตแมนนะครับขอบคุณมากครับเด็กๆ สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับวิชาศิลปะทัศนศิลป์กับครูกุ๊กอาร์ตแมนนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่หน่วยที่2นะครับการตัดฉีกประดิษฐ์แสนสนุกนะครับในระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง การตัด ประดิษฐ์นะครับวันนี้เราจะประดิษฐ์เครื่องบินจากขวดน้ำพลาสติกนะครับ นี่นะครับเครื่องบินที่เราจะ ประดิษฐ์กันในวันนี้นะครับโดยใช้ขวดน้ำพลาสติกที่เหลือใช้นะครับ เราก็จะนำมาทำเป็นของเล่นนะเอาไว้เล่นเวลาเรา ยามว่างนะครับ วัสดุอุปกรณ์ ในการทำงานแล้วก็เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปสู่บทเรียนกันเลยนะครับเด็กๆ นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะมา พูดถึง เรื่องของการประดิษฐ์นะครับ การประดิษฐ์นะครับหรือว่า invention นะครับหมายถึง ความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับลักษณะองค์ประกอบ โครงสร้างหรือกลไกของผลิตภัณฑ์ รวมทั้ง กรรมวิธีในการผลิตการรักษา หรือการปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ให้ดีขึ้น หรือทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นใหม่ ที่แตกต่างไปจากของเดิมนะครับอันนี้เป็น ในเรื่องของในงานประดิษฐ์นะครับงานประดิษฐ์ก็คือเราจะต้อง มีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็การนำวัสดุที่เหลือใช้ นำมา ใช้ในการสร้างสรรค์งานเป็นงานศิลปะ นะครับซึ่ง เราก็ ต้องนะครับประดิษฐ์ แล้วก็ ทำไปใช้ประโยชน์ได้หรือว่านักเรียนอาจจะนำไปเป็น ของเล่นนะครับเรา จะได้ ไม่ต้องซื้อของแพงๆ ก็ประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องของความหมายของ การประดิษฐ์นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ในการทำงาน งานประดิษฐ์เครื่องบินจากขวดน้ำนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องเตรียม ขวดน้ำพลาสติกนะครับนักเรียนทานหมดแล้ว นี่ก็เก็บขวด เอาไว้นะครับนี้ก็เป็นขวด น้ำคริสตัลนะครับขนาดกลางนะครับ เก็บไว้ นะครับขวดน้ำพลาสติกหรือจะเป็นขวดอื่นก็ได้นะครับที่ แต่ก็มีลักษณะเป็นทรงกระบอกประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นคัตเตอร์ครับ คัตเตอร์ก็เอาไว้สำหรับเดี๋ยวเราจะต้องมาเจาะ เพื่อจะต้องสอดกระดาษสีลงไปนะครับ คัตเตอร์นี่เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับนักเรียนอาจจะให้ผู้ปกครองนะครับเป็นคน ช่วยตัดให้ก็ได้นะครับเพราะว่าเนี่ยแหลมมากเลยครับถ้านักเรียนโดนเข้าไป อาจจะถึงเลือดถึงเย็บแผลเลยนะครับก็ครูก็โดน เคยโดนบาดมาแล้วนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับกับของมีคมนะครับให้ผู้ปกครองช่วยนะครับ ต่อไปก็เป็นกาวนะครับเป็นกาว TOA หรือนักเรียนจะใช้กาว Yahoo ก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นไหมพรมครับ ไหมพรมก็เราจะนำมา ผูกด้านบนนะครับเพื่อจะทำเป็น ที่สำหรับ จับแล้วก็ให้มันหมุนเคลื่อนไหวได้นะครับ ต่อไปก็เป็นกระดาษสีนะครับเราใช้สีเหลืองกับสีแดงนะครับ ในการตกแต่ง ตัวเครื่องบินนะครับปีกเครื่องบินและ ตกแต่งลวดลาย ต่อไปก็จะเป็นกรรไกรครับเราไว้สำหรับ ตัดกระดาษนะครับ นี่ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด ในการสร้างงานชิ้นนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนประกอบต่างๆที่เราจะต้องตัดออกมา แล้วก็นำไปประกอบนะครับให้กลายเป็นเครื่องบิน นะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ต้องมีขวดน้ำพลาสติกนะครับที่หมดแล้วนะครับทานเรียบร้อย เอาน้ำออกให้หมดนะครับ รวมทั้งฝาด้วยนะครับต่อไปก็เป็นกระดาษสีนะครับเราก็จะตัด ขนาดนะครับความกว้างก็คือตรงด้านนี้นะครับ ความยาว 12 เซนติเมตร และความยาวนะครับตรงนี้ยาว ประมาณ 29.7 เซนติเมตรนะครับ ก็จะตัดออกมานะครับใช้ คัตเตอร์หรือกรรไกรก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็เราก็จะมาพับครึ่งนะครับ ต่อไป ก็จะเป็น รูปดาวนะครับสีเหลือง เราก็จะตัดเอาไว้ตกแต่งนะครับ รูปดาวนี้นักเรียนก็อาจจะ วาดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ตัดใช้กรรไกรนะครับ ก็2ชิ้นให้เท่ากัน ใช้สีเหลืองนะครับหรือจะมีสีอื่นใช้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้สีเหลือง ต่อไปก็จะเป็นกระดาษสีแดง วัดขนาดก็คือ กว้างทางนี้นะครับ4เซนติเมตร แล้วก็ความยาว8เซนติเมตร เราก็จะตัดโค้งนะครับ เดี๋ยวเราก็พับครึ่งนะเพื่อจะทำเป็น ส่วนของ ตรงหางเครื่องบินนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตัดกระดาษเป็นสีแดงนะครับ ความกว้างนะครับ6เซนติเมตร ความยาว8เซนติเมตรและ ตัด โค้งข้างบนนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่ง ก็จะเป็น4กับ4นะครับก็รวมเป็น8ต่อไปก็จะเป็น กระดาษสีแดง ตัดเป็นใบพัดนะครับเราจะตัดเป็นเหมือนลูกใบไม้ ใช้2ชิ้นนะครับ เท่ากัน ต่อไปนะครับกระดาษสีแดงรูปวงกลม เราจะตัดเท่ากับฝาขวดน้ำพลาสติกนะครับ ฝาขวดก็จะใช้ด้วยนะครับแล้วก็มา วงกลมนะครับเพื่อจะทำเป็น ใบพัดข้างหน้านะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น กระดาษสีแดงนะครับตัด เอาไว้สำหรับทำ ตกแต่งกระจกด้านหน้านะครับ ตัดเป็นเส้น ความยาวก็ประมาณ สัก10เซนติเมตรนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น รายละเอียดของ วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เราจะต้อง ตัดออกมานะครับเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวถ้าเราพร้อมเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา สร้างงานเครื่องบินจากขวดน้ำพลาสติกกันนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย เดี๋ยวครูก็จะมีวิดีโอสาธิตนะครับการสร้างงานให้นักเรียนชมก่อนนะครับ ก็ชมกันแบบรวดเร็วนะครับ ไปเลยครับ
I would have wasted all my days in a dream. That's where I know you'll always be. And now you're lying next to me. Singing ba, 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 ba. I would have wasted all my days in a dream. That's where I know you'll always be. And now you're lying next to me.
นะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของ การเริ่มทำงานนะครับทีนี้เราก็ นำขวดน้ำพลาสติกนะครับเปิดฝาเรียบร้อยนะครับเราก็จะ ทำการเจาะนะครับเดี๋ยวเราใช้ปากกาเคมีเจาะนะครับตรงเนี้ย ต่อประมาณ ก็เท่ากับที่เราตัดกระดาษสีแดงนะครับ กระดาษสีแดงก็ ตัด12 เซนติเมตรนะครับตรงนี้12 เซนติเมตร นะครับ ตัดเสร็จแล้ว นี่ก็ทำการตัดกระดาษมาตามขนาดที่ครูกุ๊กได้บอกไว้นะครับแล้วก็นักเรียนก็จะ ทำการพับครึ่งนะครับ พับครึ่งไว้ก่อน ขั้นตอนที่3นะครับตอนนี้เราก็ ตัดโค้งนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วเราก็ทากาวนะครับตรงนี้อันนี้เขาใช้กระดาษกาวสองหน้า เราไม่มีนะครับเราก็ใช้กาวลาเท็กซ์ทาก็ได้นะครับ ทาทั่วๆนะครับบางๆให้ทั่ว แล้วขั้นตอนที่4ก็ทำการพับลงมา ให้มันติดกันนะครับ รีดให้เรียบนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่5เราก็จะ ที่เราเจาะขวดน้ำไว้นะครับ12 เซนติเมตร เราก็เสียบกระดาษเข้าไปนะครับให้ อยู่กึ่งกลางให้ปีกนี้นะครับ สองข้างนี้ มีความยาวที่เท่ากันนะครับ ไปขั้นตอนที่6นะครับเราก็จะ ทำการนำกระดาษที่ตัดเป็นใบไม้นะครับเนี่ยทำเป็น ใบพัดข้างหน้านะครับมีวงกลม1อัน แล้วก็ตัดเป็นใบไม้2อันแปะเข้าไป ทากาวด้วยนะครับ ขั้นตอนที่7นะครับนำฝา ที่เราวัดเรียบร้อยนะครับทากาว นะครับหงายฝาขึ้นนะครับแล้วก็แปะลงไป ที่วงกลมสีแดงนะครับ ขั้นตอนที่8นะครับเราก็นำกระดาษที่ตัดนะครับความกว้าง6เซนติเมตรและความยาว8เซนติเมตร ข้างบนก็ตัดเป็นเส้นโค้งนะครับ และนักเรียนก็นำไม้จิ้มฟันนะครับมาวางไว้ตรงกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้4เซน ตรงนี้4เซนนะครับรวมกันเป็น8เซน ต่อไปก็ทากาวนะครับ เป็นขั้นตอนที่9แล้วเราก็พับครึ่งนะครับ พับครึ่งตรงรอย ที่ วางไม้จิ้มฟันเมื่อกี้นะครับ และขั้นตอนที่10นะครับเราก็ ทำการติดลงไปตรงด้านหลังนะครับ เพื่อทำเป็นใบพัดนะครับนักเรียนก็หันทางโค้งไปไว้ข้างนอกนะครับ เส้นตรงไว้ด้านในตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้อาจจะ ติด ด้วย กาวลาเท็กซ์นะครับ ต่อไปขั้นตอน 11นะ ก็นำกระดาษนะครับตัดความกว้าง4เซนติเมตรความยาว8เซนติเมตรและตัดโค้ง นะครับแล้วก็ทากาว พับครึ่งนะครับแล้วเราก็ตัดนะส่วนของตรงนี้ ให้เป็นช่องเข้าไปนะครับเพื่อเสียบ นะกระดาษตรงนี้นะครับความยาว4 คูณ 8เซนติเมตร เสียบเข้าไปเพื่อทำเป็น ตัว ปีกด้านหลังนะครับ นี้ก็ต้องเท่ากัน2ด้านนะครับทากาวก่อน เสียบเข้าไปนะครับ ต่อไปเมื่อเสียบ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็นำ รูปดาวนะครับที่เราตัดเป็น สีเหลืองนะครับแปะไปที่ตรงปีก ด้านซ้ายและด้านขวา หรือนักเรียนจะตกแต่งนะครับอาจจะมี ธงชาติเป็นเส้นหรืออะไรภาพการ์ตูนก็ได้นะครับ ตามจินตนาการ ขั้นตอน 14เราก็ตัดกระดาษสีเหลืองเป็นวงกลมนะครับ3วงเป็น หน้าต่างของเครื่องบินนะฮะ สองข้างเลยก็เป็น6ชิ้นนะครับ ขั้นตอน 15นะครับนำกระดาษที่ตัดเป็นเส้นนะครับ นำมาแปะเป็นด้านหน้านะครับ ความยาวก็ นักเรียนก็กะดูนะครับ ให้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับข้างหน้า1ชิ้นข้างหลัง1ชิ้นนะครับ ส่วนฝานี้เราก็นำมาหมุนแล้วก็เอาไว้ด้านหน้า ขั้นตอน 16นะครับ ก็แปะด้านข้างอีก2เส้นนะครับ ให้เชื่อมต่อกันและตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ กระจกด้านหน้าของเครื่องบินนะครับ ขั้นตอนที่ 17นะครับ ก็ใส่ตา น่าจะใช้ปากกาเคมีเขียนก็ได้นะครับ ใส่ฝาเรียบร้อยนะครับ จากต่อไปนะครับ18ก็เจาะรูนะครับ2รู ใช้ไขควงก็ได้นะครับหรือใช้ ตะปูลนไฟนะครับเจาะสองข้างและนำไหมพรม เสียบลงไปมัดนะครับสอดเข้าไปด้านใน นักเรียนอาจจะใช้เข็มก็ได้นะครับสอด เจาะลงไปนะครับ เพื่อจะได้เป็นที่สำหรับ ผูกกับ ตัวไม้นักเรียนอาจจะใช้ ไม้เศษลูกชิ้นหรือไม้ตะเกียบที่ทานหมูกระทะก็ได้นะครับ ไปเป็นขั้นตอน 19นะครับ ผูกดานเสร็จแล้วก็นำมาผูกกับ ตัวคานไม้ตรงนี้ ก็หาไม้อะไรก็ได้นะครับ ที่ หาได้ง่าย ขั้นตอนที่ 20 นะครับผูกติดกับตัวไม้ไว้นะครับ ให้อยู่กึ่งกลาง นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะกลายเป็นเครื่องบินจากขวดน้ำพลาสติกแล้วนะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับเอาไปเล่นกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปนะครับถือผลงานยิ้ม แล้วก็พิมพ์ชื่อไว้ด้านล่างส่งในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับชั้นป.2 ทั้ง2ห้องนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการ ประดิษฐ์นะครับขวดน้ำจาก ทำเป็นเครื่องบินนะครับซึ่งเราใช้วัสดุเหลือใช้นะครับมาประดิษฐ์เป็นชิ้นงาน เพื่อได้มี ความคิดสร้างสรรค์มีการนำของเก่ามาใช้นะครับเพื่อใช้ประโยชน์นะครับในการรีไซเคิลนะครับ นะครับและสำหรับในชั่วโมงหน้าก็เป็น งานชิ้นสุดท้ายนะครับสำหรับในเรื่องของการ ตัดฉีกปาติดแสนสนุกนะครับในชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ คราวหน้าเราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง การตัด ฉีกปาติดแบบใช้สีแบบเหมือนจริงนะครับซึ่งเป็นงานสรุปชิ้นสุดท้ายนะครับแล้วเราก็จะขึ้นหน่วยใหม่นะครับ ก็ นักเรียนก็สร้างงาน ชิ้นเครื่องบินให้เสร็จเรียบร้อยนะครับครูก็ รอตรวจผลงานอยู่นะครับ สำหรับในชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ และพบกันใหม่ในการเรียนวิชาศิลปะทัศนศิลป์กับครูกุ๊กอาร์ตแมนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับเด็กๆ